Papapha มาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะวันนี้ Papapha จะลองทำสลามอุ้มน้ำให้ดูนะคะ สลามอุ้มน้ำเหรอ Papapha ก็ไปเห็นมาใน TikTok เนาะเขาทำแล้วเหมือนแบบว่าจะมาเฉลยให้ดูว่าเขาทำได้อย่างไรนะคะ โดยการใช้ผงบอแลกนะ
Okay.
ถ้าใครหาซื้อผงบอแลกไม่ได้ Papapha มีขายนะ นี่จะให้ดูว่ากระปุกหนึ่งนะใช้ได้ยาวนานเลยนะคะ ถ้าสนใจก็สั่งซื้อได้เนาะโอเคมาเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยตอนแรกนะเราก็ผงบอแลกนะมาบดบดเป็นก้อนไอประมาณหนึ่งช้อนชานะแบบนี้นะไม่พูนนะคะ แล้วก็ใช้น้ำเปล่าอ่ะจริงๆควรจะเป็นน้ำอุ่นเนาะแต่วันนี้ Papapha จะทำแบบน้ำปกติให้ดูค่ะ ประมาณหนึ่งถ้วยค่ะ ประมาณแปดออนนะคะ ก็คือเท่ากับถ้วยน้ำจิ้มเราอะทุกคน น้ำประมาณเท่านี้นะ เทลงไปเลย นี่ มาค่ะช่วงระหว่างรอเนาะเราก็จะมาทำกาวน้ำใสนะใสเลยนะทุกคน ประมาณหนึ่งประมาณสัก ห้าช้อนโต๊ะได้ แต่ว่ากาวน้ำใสนี่จะใช้บอแลกทำไม่ได้นะคะไม่งั้นมันจะแข็งเกินไปค่ะ เราไม่ต้องใส่สีนะทำใสๆเลยอันนี้จะเป็นน้ำยา Papapha ปนกับบอแลกนิดหน่อย โอ้ยไม่ได้ต้องน้ำยา Papapha ไม่งั้นมันจะแข็งมากๆเลยอ่ะใส่น้ำยา Papapha ลงไปนะอย่าใส่บอแลกนะ จะเกิดอันตรายขึ้นมา <laughs> มันจะไม่ยืดไงเพราะว่าเราไม่ได้ใส่เลยเลยนะทำใสธรรมดาเลยค่ะ แต่ด้าทุกคนตอนนี้เราก็ได้สลามใสมาแล้วนะคะนี่ต้องใส่แบบนี้นะเนี่ยอ่ะมันก็ค่อนข้างที่เกือบจะไม่ยืดอยู่นะทุกคนดู แล้วก็พักสลามใสทิ้งไว้เลยนะจะบอกว่าจริงๆเราใช้น้ำได้ไหมแต่มันทำให้เป็นยากมากกว่านะเราต้องใช้บอแลกนะคะเราเอาบอแลกที่เราได้เนี่ยเทลงไปในภาชนะใหญ่ๆแบบนี้ เราก็ต้องทิ้งน้ำบอแลกนั้นไปเลยนะเพราะว่าเราจะใส่สีลงไปค่ะ Papapha จะใส่สีฟ้าแบบแจ่มเจ็ดจะแดบว้าวนะคะสักสิบหยดไหม ห้าหยดก็แจ่มแล้วมั้ง Papapha ก็คนเขาให้เข้ากันสวยเนาะโอ้ สวยจุงเบยอะว้า สวยสุดๆเลยเดี๋ยวทุกคนตะตะลึง ถ้าเป็นน้ำเปล่าอ่ะเราเอาสลามใสลงไปกรองน้ำเปล่าเขาจะทำแล้วมันเป็นยากนะเพราะฉะนั้นอ่ะเอาแล้วนะจะทำแล้วนะ ใจเย็นนะพี่พายังดูไม่ทันเลยอ่ะอย่าเพิ่งรีบได้ไหม <laughs> เราทำให้เขาเป็นแบนก่อน แบนที่สุดนะแล้วค่อยๆยืดถ้ายิ่งสลามเราแข็งนะยิ่งทำไม่ได้เนาะ นี่ค่ะ ค่อยๆทำสลามให้เป็นแผ่นโรตีแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาลงไปในบอแลกค่ะ แล้วก็เอาขึ้นมาค่ะ นี่ค่ะเขาหมวบขึ้นมาค่ะ เป็นไหมคะ นี่มันจะเป็นสลามอุ้มน้ำแบบนี้ค่ะทุกคน เห็นไหม รอบเดียวก็คือทำแล้วเป็นเลย มันจะเหมือนตอนนั้นเราทำอะไรนะ อะไรกระจกสักอย่าง แล้วก็มัดดีๆนะ ดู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  เขามีน้ำอยู่ในนี้นะ เดี๋ยว ดึงออกมาให้ นี่ เห็นเปล่าว้าพี่พาทำได้ไงเนี่ยเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์เห็นไหมมีน้ำอยู่ในนี้ด้วยอ่ะ <laughs> ดู นี่ เจ๋งอ่ะโอ้ นี่เทคนิคก็คือมีแค่นี้นะ ถ้าใครอยากทำอีกให้มันบางกว่านี้ก็สามารถทำได้เนาะ ก็พยายามทำสลามให้บางกว่านี้ เดี๋ยวอันนี้พักทิ้งไว้ก่อน อันนี้มันไม่ มันไม่ไหลออกมานะทุกคน หรือว่าไหล พักไว้แป๊บหนึ่ง เจ๋งอะเห็นปะเป็นก้อนเป็นลูกแล้วมีน้ำใสๆอยู่ข้างใน เดี๋ยวป้าพาจะทำอีกก้อนหนึ่งให้มันบางมากๆ บางบาง บางสุดๆเลยนะฮะ เราดึงเร็วมันจะขาดนะคะ ถ้าเราไปโดนน้ำบอแลกมาแล้วสลามที่เราใช้อะ โอเค บางไหมบางไหมบางไหม แล้วก็ฟุบเข้ามาแบบนี้ แล้วก็ฟุบขึ้นมาแบบนี้เอาชึบ อาชึบอาชึบ จริงๆเราใส่สลิงลงไปจะง่ายกว่านะ แต่ไม่เป็นไรเรากรองให้เห็นเห็นแบบนี้ ค่อยๆทำใจเย็นๆ จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า นี่มีนิดเดียวเองอันเนี้ย มาดูอันนี้ต่อ ทำไม่ได้แล้ว <laughs> ทำได้ก้อนเดียว <laughs> ดูนะ ในที่สุดก็สำเร็จเห็นไหม เราก็เขย่าจะมีน้ำอยู่ในนี้เห็นไหมคะ นี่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 เหมือนเป็นนาฬิกาทรายอะข้างใน สวยเปล่านี่คือเทคนิคนะคะ ถ้าใครอยากลองทำก็ลองไปทำกันดูเนาะ ถ้าใครรักกันชอบกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Papapha ด้วยนะคะ ถ้ายังไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอน คลิปนี้ไปเลยเด้อ บ๊ายบาย จุ๊บๆ